เพลงประจำชุด ห้องสี่ เอาใหม่ไหม อ่ะ
ก็จะรักเท่าวันนี้ ก็จะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองหากันเมื่อไร อยากจะคิดต้องจากกัน เป็นแค่ฝันในความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ต่อวันวาน
ห้องที่สี่จะแสดงในท้องเรื่อง สาวน้อยจอมขี้เกียจ กับสาวน้อยจอมขยันตบมือ กะละมังหนึ่งนานมาแล้ว
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณหมู่บ้านอันไกลโพ้น
แห่ครับ
มีสามีและภรรยาอาศัยอยู่ด้วยกัน ทั้งสองคนต่างมีลูกติดมาจากอดีตสามีและภรรยาของตัวเอง ภรรยานั้นรักลูกสาวของตัวเองมาก เธอมักจะมอบสิ่งของต่างๆให้กับลูกสาวของเธอเสมอ และไม่เคยให้ลูกสาวของเธอช่วยทำงานบ้านเลย
ขันมะพร้าวตัวเก่า
จึงทำให้ลูกสาวของเธอเองกลายเป็นคนขี้เกียจ วันๆ เธอไม่ทำอะไรเลยนอกจากส่องกระจกมองความสวยของตัวเอง แต่ในทางกลับกันกับลูกเลี้ยงของเธอ เธอมักจะใช้งานลูกเลี้ยงอยู่เป็นประจำ
นี่ มัวนั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้ ไปทำความสะอาดบ้านซะสิ
แต่หนูเพิ่งทำความสะอาดไปเมื่อเช้าเองนะคะ มันก็ไม่ได้สกปรกอะไร
แต่ฉันเห็นว่ามันยังสกปรกอยู่
แต่หนูไม่ได้เป็นคนทำให้บ้านสกปรกนี่คะ ใครทำก็ให้คนนั้นเก็บสิ
เอ๊ะ นางเด็กคนนี้นี่ ฉันบอกให้ไปทำก็ไปทำสิ อย่ามาเถียงนะ
ค่ะค่ะ เดี๋ยวจะไปทำเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
แม่เลี้ยงใช้ลูกเลี้ยงทำงานบ้านทุกอย่าง ถึงแม้ว่าลูกเลี้ยงจะไม่ได้พอใจมากนักที่จะต้องมาทำงานบ้านเยอะขนาดนี้ แต่เธอก็ยอมทำมาตลอด พ่อคอยมองดูเธอและช่วยเหลือเธออยู่เสมอ เวลาผ่านไป พ่อของเธอก็เริ่มป่วย
ลูกรัก พ่อขอโทษที่พ่อช่วยอะไรลูกมากไม่ได้
ไม่เป็นไรหรอกค่ะพ่อ หนูเริ่มชินแล้ว แค่พ่อดูแลหนูแค่นี้ก็พอ ถึงเวลาที่หนูต้องดูแลพ่อบ้างแล้วค่ะ
หนูจะดูแลพ่อยังไงลูก ทุกวันนี้หนูยังขอตังค์พ่อใช้อยู่เลยนะ
โอ๊ยพ่อ แค่ขอนิดๆหน่อยๆเอง ต่อไปนี้หนูจะออกไปทำงานหาเงินเพื่อชีวิตของเราจะดีมากขึ้นค่ะ
แม่เลี้ยงได้แอบฟังสองพ่อลูกคุยกัน จึงคิดกับตัวเองว่า
ทำไมฉันถึงคิดไม่ออกนะ ฉันน่าจะส่งมันออกไปทำงานกับครอบครัวคนรวยตั้งนานแล้ว ให้มันหาเงินมาให้ฉันใช้ คอยดูนะ ฉันจะยึดมาทุกบาททุกสตางค์เลย ฉันกับลูกจะได้ใช้ชีวิตสบายๆสักที <laughs> ใช่ เธอก็มีหัวคิดดีเหมือนกันนี่ ช่วงนี้พ่อเธอป่วยออกไปหาเงินได้น้อยลง ฉันว่าเธอควรออกไปทำงานนะ
พูดแบบนี้กับลูกสาวฉันได้ยังไง ทำไมไม่ให้ลูกสาวของตัวเองออกไปทำงานบ้างล่ะ
ไม่ได้หรอก คุณก็รู้นี่ว่าลูกของฉันน่ะรักสวยรักงาม ถ้าเธอไปทำงานเมื่อสวยๆของเธอก็พังหมดนะสิ อีกอย่างนะลูกคุณไม่สวยอยู่แล้ว ทำงานหนักไปก็ไม่เป็นไรหรอก
แม่คะเรื่องทำงานหนักน่ะหนูทำได้อยู่แล้ว แต่ว่าแม่จะมาบอกว่าหนูไม่สวยนี่ไม่ได้นะคะเพราะหนูสวยแน่นอนใช่ไหมพ่อ
จริงด้วยสิเลยลูกรัก
เอาล่ะเอาล่ะ วันนี้เธอก็ไปเตรียมเก็บของซะ แล้วพรุ่งนี้ก็ออกไปทำงานได้แล้ว
ลูกสาว ลูกพ่อ ลูกไม่ต้องออกไปทำงานหรอก
จริงๆแล้วหนูก็ไม่ได้อยากไปหรอกนะคะพ่อ แต่ถ้าหนูไม่ไปเนี่ยคงไม่มีอะไรจะดีขึ้นใช่ไหมล่ะคะพ่อไม่ต้องเป็นห่วงหนูหรอกนะคะ
เก่งสมกับเป็นลูกพ่อจริงๆ
อีกอย่างหนูก็เบื่อขี้หน้าแม่เต็มทนแล้วค่ะ หายใจจากเขาสักพักก็คงจะดีขึ้น
เช้าวันต่อมา ลูกเลี้ยงก็ได้เตรียมตัวพร้อมที่จะออกเดินทางแล้ว เธอตั้งใจว่าจะหางานทำที่บ้านคนรวย แม่เลี้ยงของเธอไม่ยอมให้เธอเอาอาหารติดตัวไปด้วยเลย แต่เธอก็ได้แอบหยิบขนมปังออกมาสองสามก้อน
ดูแลตัวเองด้วยนะลูก และจำไว้อย่าปฏิเสธคนที่ต้องการความช่วยเหลือ ทำงานอย่างขยัน และทำทุกอย่างด้วยหัวใจของลูก
จำได้แล้วค่ะ พ่อไม่ต้องเป็นห่วงหนูนะ หนูจะรีบกลับมา
ลูกเลี้ยงได้ออกเดินทาง เธอเดินทางหางานไปเรื่อยๆ แม้จะยังไม่เจอใคร แต่เธอก็ยังไม่ยอมแพ้
ฮ่าเริ่มเหนื่อยแล้วนะ แต่ฉันจะยอมแพ้ต่อไปไม่ได้
เธอเดินทางต่อไปสักพักก็เจอกับชาวสวนแก่ๆคนหนึ่งกำลังนั่งพักอยู่ใต้ต้นไม้ เมื่อเขาเห็นเธอเดินผ่านมา ก็จึงทักเธอว่า
อ้าวแม่หนูจะไปไหนเหรอ
หนูกำลังจะออกไปหางานทำค่ะ ช่วยป้าพรวนดินหน่อยได้ไหม ป้าจะตอบแทนที่หนูช่วยเหลือ ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูช่วยพรวนดินให้นะคะ
เธอได้ลงมือช่วยป้าพรวนดินเสร็จ คุณป้าได้ขอบคุณเธอก่อนเธอจะออกเดินทางต่อ เมื่อเธอเดินทางมาได้สักพัก เธอก็เจอกับขอทานคนหนึ่ง และขอทานก็ได้พูดกับเธอว่า
หนูน้อย กำลังจะไปไหนหรอ ช่วยพี่หน่อยได้ไหม
ได้สิ มีอะไรให้ช่วยเหรอ
พี่ไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้ว พี่หิว มีอะไรให้พี่กินไหม
เธอได้หยิบขนมปังที่เธอแอบเอามาด้วยให้ขอทานไปสองก้อน
คุณเอาไปเถอะ คุณต้องการมันมากกว่าฉันอีก
ขอบคุณนะ พี่จะตอบแทนที่หนูช่วยเหลือ
เธอได้ออกเดินทางต่อจนเริ่มมืด จนเธอได้เจอเข้ากับบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งเป็นบ้านของนางฟ้าสามองค์
ขอโทษที่รบกวนนะคะ แต่นี่มันก็เริ่มมืดแล้ว ฉันขอพักที่นี่สักคืนได้ไหมคะ
กำลังจะไปไหนหรอ
ฉันกำลังหางานทำค่ะ
อ้าว พอดีเลย งั้นมาทำงานที่นี่สิ
จริงด้วย พวกเรากำลังต้องการคนทำงานพอดีเลย
จริงๆเหรอคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
เอาล่ะเอาล่ะ วันนี้เธอก็ไปพักผ่อนก่อนนะ เดี๋ยวค่อยมาเริ่มงานวันพรุ่งนี้
เช้าวันต่อมา
เอ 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 เอ
มันขี้ค้านขนาดครับ ควายขี้ค้าน
สะอาดห้องครัวตอนเช้า ซักผ้า กวาดบ้าน ถูพื้น ตากผ้า รีดผ้า พับผ้า
โธ่ จะไปแกล้งเขาทำไมเนี่ย เดี๋ยวเขาก็หนีไปก่อนซะหรอก
จริงๆ ก็แค่คอยทำความสะอาดห้องทุกๆห้องในบ้านหลังนี้แหละ
บ้านหลังนี้มีห้องทั้งหมดห้าห้องนะ ทำความสะอาดให้หมดทุกห้อง ยกเว้น
ห้องที่อยู่สุดโถงทางเดิน
ไม่ว่าอะไรก็ตาม ห้ามเข้าไปในห้องนั้นเด็ดขาด ห้ามแม้แต่จะเปิดประตูด้วย เข้าใจนะ
เข้าใจแล้วค่ะ ให้เริ่มทำงานเลยไหมคะ
จ้ะ เริ่มได้เลย ฝากดูแลบ้านด้วยนะ
ได้ค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วง
พวกเราจะกลับมาตอนเย็นนะ
เมื่อว่าจบ นางฟ้าทั้งสามก็ได้ออกจากบ้านไป ลูกเลี้ยงได้เริ่มทำงานบ้านอย่างขยันขันแข็ง เธอทำตามที่นางฟ้าบอกกับเธอทุกอย่าง
มาทำความสะอาดกันเถอะ มาเถอะเพื่อนตัวน้อยเรามาร้องเพลงสุขสันต์วันงานด้วยกัน เล่นในความมั่นใจให้มันก้องดัง มาพร้อมกันให้รวมพลังที่ไม่มีวันหาย กวาดถูรอยในห้องให้สดใสในบทเพลงที่ร้องเล่นทำนองปลุกใจและเอาน้ำกับข้าวให้มันสะอาดน่าชม เก็บเศษถุงที่บางคนทอทิ้งไป พาเพลิดเพลินหัวใจให้ได้บรรเลง
เวลาผ่านไป1 ปี เธอเริ่มจะมีเงินเก็บ เธอจึงขอลานางฟ้าไปดูแลพ่อ นางฟ้าก็ได้อนุญาต แต่ก่อนเธอจะจากไป นางฟ้าก็ได้บอกกับเธอว่า
เธอก็ทำความสะอาดบ้านหลังนี้มานาน แต่ไม่เคยเข้าไปในห้องต้องห้ามเลย
เธอไม่สงสัยบ้างหรอว่ามีอะไรอยู่หลังประตูบานนั้น
สงสัยสิคะ สงสัยมากด้วย
แล้วทำไมไม่ลองเปิดดูล่ะ
คุณพ่อสอนไว้ค่ะว่าเราต้องมีมารยาท ถ้าเขาบอกไม่ให้เราเข้า เราก็ไม่ควรเข้า
เป็นคนดีใช้ได้เลยนะเนี่ย
ว่าแต่เงินเดือนเดือนนี้มีไหนเหรอคะ จะเอาไปเยี่ยมพ่อค่ะ
อ่ะอ่ะเอาไป แต่ก่อนเธอจะไปพวกเรามีอะไรจะให้เธอด้วยล่ะ
อะไรเหรอคะ
นางฟ้าทั้งสามได้พาเธอไปยังห้องต้องห้ามที่สุดโถงทางเดิน นางฟ้าได้เปิดประตูออก และข้างในนั้นมีกองเงินและทองมากมาย
เอ็งโกยมาหนึ่งรอบ ได้เท่าไหร่ก็เอาไปเท่านั้น
เธอได้ทำตามที่นางฟ้าบอก เธอโกยเหรียญได้มากมาย เธอได้เอาเหรียญนั้นใส่กระเป๋าและลานางฟ้า ก่อนที่จะออกเดินทางกลับบ้าน เมื่อเธอเดินทางต่อไป เธอก็ได้เจอกับขอทานที่เธอเคยช่วยไว้ แต่รอบนี้เขาไม่ได้อยู่ในสภาพเนื้อตัวมอมแมมเหมือนครั้งก่อน รอบนี้เขาได้แต่งตัวดูดีเนื้อตัวสะอาด และเขาก็มีเครื่องประดับอยู่เต็มตัว
มาสิ หนูช่วยฉันไว้ มาเอาเครื่องประดับพวกนี้ไป อยากได้เท่าไหร่ก็เอาไปเลย
อ้าว รอบที่แล้วยังสกปรกอยู่เลย ทำไมรอบนี้ถึงมีเครื่องประดับเต็มตัวไปหมดเลยล่ะคะ
จริงๆ แล้ว ฉันคือประธานบริษัท
เธอได้เอาเครื่องประดับของเขามา เธอขอบคุณขอทานคนนั้นและเดินจากไป เธอเดินต่อไปเรื่อยๆ ก็ได้เจอกับคุณป้าชาวสวนที่เธอเคยช่วยพรวนดิน
อ้าว นั่นหนูที่เคยช่วยป้าไว้นี่ มานี่สิ มาเอาผลไม้พวกนี้ไป เอาขนมปังพวกนี้ไปด้วย
ขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณป้า
เธอกล่าวก่อนจะออกเดินทางต่อ เธอเดินไปเรื่อยๆจนถึงบ้าน ก็ได้เห็นพ่อออกมายืนต้อนรับเธอ เธอรีบวิ่งเข้าไปกอดพ่อด้วยความดีใจ ก่อนที่แม่เลี้ยงจะเดินเข้ามา แม่เลี้ยงได้ตกใจอย่างมาก เมื่อเห็นลูกเลี้ยงเดินเข้ามาพร้อมกับถุงเงิน เครื่องประดับเต็มตัวและอาหารที่เต็มมือ สองพ่อลูกได้เดินเข้าบ้านโดยไม่สนใจแม่เลี้ยง แม่เลี้ยงรู้ตัวว่าทั้งสองคงจะไม่แบ่งอะไรให้เธอทั้งนั้น เธอจึงรีบเรียกลูกสาวของเธอออกมา
ลูกต้องออกไปหางานทำเดี๋ยวนี้ และต้องหาเงินมาให้ได้เยอะกว่านางเด็กนั่น
แต่หนูไม่อยากทำนี่คะ ร้อนก็ร้อน ทำแต่งานอะไรไม่รู้ เดี๋ยวมือสวยๆของหนูก็พังหมดหรอก
ไม่ได้ ไม่งั้นเราจะอดตายกันนะ
ลูกสาวจอมขี้เกียจได้เดินทางออกไปด้วยความไม่เต็มใจนัก เมื่อเธอเดินไปสักพัก เธอก็เจอกับคุณป้าชาวสวน
ช่วยป้าพรวนดินหน่อยได้ไหม ป้าจะตอบแทนที่หนูช่วยเหลือ
ไม่เอาหรอก อากาศก็ร้อน แล้วถ้าฉันขืนหยิบจอบมาพรวนดิน มือนุ่มๆของฉันก็จะหยาบกระด้าง เล็บของฉันก็พังหมดพอดี ป้าทำเองไปเถอะ
เมื่อว่าจบ เธอก็เดินทางจากไป เธอเดินต่อไปเรื่อยๆ จนเจอกับขอทานคนหนึ่ง
นี่หนูน่ะ ช่วยพี่หน่อยได้ไหม พี่ไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้ว
อี๋ ขอทานสกปรก อย่ามาใกล้ฉันนะ เดี๋ยวความสกปรกก็มาแปดเปื้อนฉันหรอก
เธอพูดและรีบเดินหนี เดินไปไม่นาน เธอก็เจอกับบ้านของนางฟ้า จึงได้เข้าไปข้างใน เหตุการณ์เหมือนเดิมก็ได้เกิดขึ้น
มาทำงานให้พวกเราสิ
งานง่าย ๆ ก็แค่ทำความสะอาดห้องทุกห้อง ยกเว้นห้องที่อยู่ตรงสุดโถงทางเดิน
สาวน้อยจอมขี้เกียจได้ตอบตกลง เธอตื่นเช้ามาทำความสะอาดห้องทุกวัน แต่ไม่นานความอยากรู้อยากเห็นก็ทำให้เธอเปิดประตูห้องที่ห้า แทนที่จะเป็นกองเงินกองทอง เธอกลับเจอกับกองแมลงสาบเต็มไปหมด เธอตกใจวิ่งหนีออกจากบ้าน ระหว่างทางเธอเจอกับขอทานที่เปลี่ยนร่างแล้ว เธอพยายามจะหยิบเครื่องประดับของเขา แต่เขาก็ปฏิเสธและเดินหนีไป เธอเดินต่อไปและได้พบกับคุณป้าชาวสวน เธอเห็นคุณป้ามีผลไม้มากมายในตะกร้า เธอพยายามจะหยิบผลไม้จากในตะกร้า แต่เมื่อเธอจะหยิบทีไรก็โดนเสี้ยนตำทุกที เธอจึงละทิ้งความพยายามและกลับบ้านอย่างเศร้าใจ ที่บ้านแม่ยืนอยู่หน้าประตูหวังว่าลูกสาวจะได้เงินทองกลับมามากมาย แต่เธอก็ต้องผิดหวังเมื่อเจอกับลูกสาวที่มีแต่เนื้อตัวสกปรก
เห็นไหมล่ะ ความขี้เกียจไม่ได้ส่งผลดีต่อใคร คนที่ขยันและซื่อสัตย์เท่านั้นที่จะได้รับผลตอบแทน ต่อไปนี้บ้านหลังนี้ไม่มีที่สำหรับพวกเธอแล้ว ไปซะ
แม่และลูกสาวจอมขี้เกียจก็ได้ออกจากบ้านไป สองพ่อลูกก็ได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขชั่วนิรันดร์
ระหว่างรอ ให้หลงรัก ระหว่างรัก ให้หลงไหล ให้เราร้อนเหมือนดังไฟ ฉันคลั่งไคล้ แม่เสือสาว ในตาสวย ของเธอ แรง น่าล้อเล่น ได้ไหม
ต่อไปจะเป็นข้อคิดค่ะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความขี้เกียจไม่เคยส่งผลดีกับใคร มีเพียงคนขยันและคนซื่อสัตย์เท่านั้น ที่จะได้รับผลการตอบแทนค่ะ ขอบคุณค่ะ
จบแล้วตบมือ